คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ทุกอย่างในชีวิตมันเร็วขึ้นไปหมด ดูคลิปก็ต้องสั้น กินก็ต้องเร็ว ตอบแชทก็ต้องทันที แต่ยิ่งเร็วเท่าไหร่ทำไมเรายิ่งรู้สึกเหนื่อย ยิ่งรู้สึกว่างเปล่าคำตอบคือ เพราะเรากำลังอยู่ในโลกที่ถูกออกแบบให้เสพโดปามีนเร็วเกินไป โลกของ Fast Dopamine ช่วงที่ สอง โดปามีนคืออะไร โดปามีนคือสารเคมีในสมองที่ให้ความรู้สึกดี เวลาที่เราคาดหวังบางสิ่ง มันไม่ได้หลั่งเพราะเราได้ของ มันหลั่งเพราะเรากำลังจะได้ และทุกสิ่งรอบตัวเราถูกออกแบบให้กระตุ้นมันให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนในมือถือ เสียงกดไลค์ หรือคลิปที่เล่นต่ออัตโนมัติ เราไม่ได้แค่ติดมือถือ แต่เราติดเคมีของตัวเอง ช่วงที่ สาม โลกทุกวันนี้ไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายโดปามีนสั้นๆ โซเชียลมีเดียไม่ได้ขายคอนเทนต์ มันขายความรู้สึกที่เราจะได้รับใน สาม วินาทีแรก อาหารไม่ได้ขายรสชาติ แต่มันขายความรู้สึกฟินตอนกัดคำแรก เพลงไม่ได้ขายดนตรี แต่มันขายอารมณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข้าใจ โลกทั้งใบกลายเป็นตลาดของความรู้สึกเร็ว แต่ราคาที่เราจ่ายคือ สมาธิและสุขภาพจิต ช่วงที่ สี่ Fast Dopamine กับชีวิตที่เร่งจนไม่รู้จักความอิ่ม เรากินเร็วเกินไปจนไม่ทันรู้ว่าตัวเองอิ่ม เราดูคลิปเร็วเกินไปจนไม่รู้ว่าอะไรมีคุณค่า เราตอบข้อความเร็วเกินไปจนไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไง Fast Dopamine ทำให้เราเสพทุกอย่างแบบทันที แต่พรากความสามารถในการลึกซึ้งออกไปอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ช่วงที่ ห้า ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณเสพ ไม่ใช่เพื่อให้คุณอิ่ม แพลตฟอร์มทั้งหมดในโลกนี้ไม่ได้อยากให้คุณอิ่มใจ พวกเขาอยากให้คุณกลับมาอีก ทุกการปัดหน้าจอ ทุกคลิปที่เล่นอัตโนมัติ ทุกโฆษณาที่พอดีจังหวะ คือการยิงโดปามีนใส่สมองคุณ คุณไม่ได้แค่ใช้งานระบบ คุณคือสินค้าของระบบที่มันวิเคราะห์พฤติกรรม จนรู้ว่าคุณจะหลั่งโดปามีนตอนไหน ช่วงที่ หก ความสุขแบบช้า หรือ slow dopamine หายไปจากชีวิตเราจำได้ไหมครับว่า เมื่อก่อนเวลาได้อะไร มันรู้สึกดีจริง ๆ เช่น เล่นดนตรี ฝึกกีฬา ปลูกต้นไม้ ดูหนังยาว เพราะสมองใช้เวลาสะสมความสุขแบบลึก แต่วันนี้ทุกอย่างต้องเร็ว สิบห้า วิ สามสิบ วิ หนึ่ง นาที จนเราไม่ได้รู้จักความสุขจริง ๆ อีกแล้ว เรารู้จักแค่การกระตุ้น ไม่ใช่ความพึงพอใจ ช่วงที่ เจ็ด โลกของ Fast Dopamine คือโลกที่สมาธิไม่มีค่า แพลตฟอร์มต่างๆ ต่อสู้กันเพื่อแย่งเวลาคุณ ไม่ใช่เวลาคุณจริง ๆ แต่คือความสนใจของคุณ สมาธิกลายเป็นสินค้าราคาแพงที่สุดในโลก และบริษัทที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ คือบริษัทที่ขโมยสมาธิคนได้มากที่สุด ช่วงที่ แปด การเสพติดที่ไม่ได้มีรูปร่าง การติด Fast Dopamine ไม่เหมือนการติดยา ไม่มีเข็ม ไม่มีควัน แต่มันอยู่ในทุกการปัดนิ้ว ทุกเสียงแจ้งเตือน ทุกคำว่า อีกแป๊บ โดปามีนไม่ฆ่าคุณทันที แต่มันทำให้คุณเลิกสนใจสิ่งที่ต้องใช้เวลา และเมื่อคุณไม่สามารถอยู่กับสิ่งที่ต้องใช้เวลาได้ คุณจะสูญเสียทุกสิ่งที่มีค่าจริง ๆ ไป ช่วงที่ เก้า ทำไมเราติดสิ่งพวกนี้ง่ายกว่าสิ่งที่ดีต่อเรา สิ่งที่ดีต่อเรามักให้รางวัลช้า เช่นออกกำลังกาย ออมเงิน เรียนรู้ แต่สิ่งที่ไม่ดีให้รางวัลเร็ว เช่น ของหวาน คลิปไวรัล เกม สมองมนุษย์ถูกสร้างมาให้เลือกสิ่งที่ให้รางวัลเร็ว ดังนั้นระบบจึงใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือควบคุม ทำให้คุณรู้สึกดีพอจะไม่หนี แต่ไม่ดีพอจะมีอิสระ ช่วงที่ สิบ เมื่อ Fast Dopamine เจอกับฟาสต์ฟู้ด เรากำลังอยู่ในยุคที่ทั้งอาหารและความสุข ถูกเร่งให้เสพง่ายที่สุด ทั้งสองอย่างใช้หลักการเดียวกัน คือทำให้สมองคุณรู้สึกดีแบบไม่ต้องใช้เวลา แต่เมื่อคุณได้ทุกอย่างเร็ว สมองจะเริ่มเบื่อเร็ว แล้วคุณก็จะต้องเสพมากขึ้น เพื่อให้ได้ความรู้สึกเท่าเดิม นี่คือวงจรที่ไม่มีวันอิ่มของยุคดิจิตอล
ช่วงที่ สิบเอ็ด Fast Dopamine กับพฤติกรรมทางการเงิน คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่ดีรายได้ แต่จนเพราะสมองถูกโปรแกรมให้ต้องได้เร็ว เราอยากเห็นผลทันที อยากเห็นกราฟพุ่งตอนนี้ อยากเทรดแล้วรวยไว อยากลงทุนแล้วไม่ขาดทุน Fast Dopamine ทำให้เรามองการลงทุนเป็นเกมระยะสั้น แทนที่จะเข้าใจว่าความมั่งคั่งจริง ๆ ต้องใช้เวลา สุดท้ายเราก็กลายเป็นเหยื่อของความอยากเร็ว โดยไม่รู้ตัวว่าใครคือคนออกแบบเกมนี้ ช่วงที่ สิบสอง ทำไมตลาดถึงชอบคนที่ใจร้อน ตลาดการเงินทั่วโลกเติบโตจากอารมณ์ของคนที่ใจร้อน เพราะทุกครั้งที่คุณกดซื้อขายด้วยอารมณ์ มันคือค่าธรรมเนียมให้ระบบ ตลาดต้องการให้คุณเช็คพอร์ตบ่อยๆ เพราะทุกการคลิกคือโดปามีน และยิ่งคุณเช็คบ่อยเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังควบคุม ทั้งที่จริง ๆ คุณถูกควบคุมอยู่ ระบบไม่ได้ต้องการให้คุณแพ้ แต่มันต้องการให้คุณอยู่ในวงจรของความหวัง เพราะความหวังนั่นแหละ คือกำไรของเขา ช่วงที่ สิบสาม Fast Dopamine สร้างนักลงทุนที่ใจสั่น สมองมนุษย์ไม่ถูกออกแบบให้รับความผันผวนบ่อยๆ แต่โลกการลงทุนปัจจุบันบังคับให้คุณเปิดแอปทุกชั่วโมง ดูพอร์ตทุกวัน เห็นกราฟขึ้นลงเหมือนเครื่องวัดชีพจร และทุกครั้งที่ราคาพุ่ง สมองคุณหลั่งโดปามีน แต่ทุกครั้งที่ราคาร่วง มันหลั่งคอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียด พอทำแบบนี้นานๆ การลงทุนที่ควรจะเป็นเรื่องของเหตุผล กลายเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งหมด ช่วงที่ สิบสี่ Content Fast Dopamine เท่ากับการตลาดทางอารมณ์ ทุกคอนเทนต์บนโลกตอนนี้ถูกออกแบบให้คุณหยุดดูใน สาม วินาที และทุกโพสต์เกี่ยวกับเงินก็ใช้จุดนี้เหมือนกัน รวยเร็วใน เจ็ด วัน ลงทุนนี้กำไรเท่าตัว เทคนิคเงินล้านในวัย ยี่สิบห้า มันคือโดปามีนช็อตที่ยิงใส่สมองคุณ เพื่อให้คุณคลิก แต่ไม่มีใครบอกว่าความมั่งคั่งจริง ๆ ต้องผ่าน หมื่น ชั่วโมงของการเข้าใจ ไม่ใช่ สิบ วินาทีของโฆษณา ช่วงที่ สิบห้า เกมของระบบที่หลอกให้คนอยากได้รางวัลไว ระบบทุนนิยมไม่ได้บังคับให้คุณซื้อของ แต่มันหลอกให้คุณอยากได้ของเร็ว Flash Sale Buy Now Pay Later โปรหมดวันนี้เท่านั้น ทั้งหมดคือการเล่นกับโดปามีนของคุณ คุณไม่ได้ชอบของพวกนั้นจริง ๆ แต่คุณติดความรู้สึกของการได้มาต่างหาก ช่วงที่ สิบหก Fast Dopamine ทำให้เราเปลี่ยนจากการสร้างเป็นการเสพ ลองคิดดูสิครับ เราใช้เวลา สอง ชั่วโมงดูคลิป แต่ใช้เวลา ห้า นาทีคิดชีวิตตัวเอง เราใช้เวลาเลือกของใน Shopee มากกว่าเลือกสินทรัพย์ในพอร์ต เพราะสมองคุ้นชินกับรางวัลเร็ว คลิกปุ๊บ ได้โดปามีนทันที แต่การสร้างสิ่งใหม่ไม่ให้โดปามีนเร็วแบบนั้น มันต้องอาศัยความอดทน สมาธิ และการอยู่กับความเบื่อ สิ่งที่ Fast Dopamine ทำคือทำให้คนรุ่นใหม่หมดความสามารถในการเบื่อ ทั้งที่ความเบื่อนี่แหละ เป็นพื้นที่ที่ความคิดสร้างสรรค์เติบโต ช่วงที่ สิบเจ็ด โลกที่ทุกอย่างคือรางวัล เมื่อก่อนเราทำงานเพื่อเงิน แต่ตอนนี้เราทำงานเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไลค์เพื่อยอดดู เพื่อยอดขายที่ขึ้นแบบเรียลไทม์ รางวัลของเรากลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังทำ และเมื่อระบบเศรษฐกิจทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยรางวัลเร็ว เราก็จะไม่มีวันรู้จักคำว่าเพียงพออีกเลย ช่วงที่ สิบแปด การตลาดแบบ Fast Dopamine กับการบริโภคแบบไม่รู้ตัว แบรนด์ใหญ่ ๆ ไม่ได้ขายสินค้าด้วยเหตุผล แต่ขายด้วยอารมณ์โดปามีน ภาพโฆษณาไม่พูดถึงคุณสมบัติสินค้า แต่พูดถึงความรู้สึกตอนใช้ น้ำหอมไม่ได้ขายกลิ่น มันขายภาพลักษณ์ของคนที่คุณอยากเป็น กาแฟไม่ได้ขายรส มันขายความรู้สึกสำเร็จตอนถือแก้ว นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่คุณภาพไม่ได้ต่างเลย ช่วงที่ สิบเก้า การลงทุนที่แท้จริงคือการหนีจาก Fast Dopamine นักลงทุนที่รวยจริงในระยะยาวไม่ได้เก่งกว่าใคร แต่เขาไม่ยอมให้โดปามีนมาคุมจังหวะ เขาไม่เปิดพอร์ตทุกวัน ไม่สนใจราคาในระยะสั้น เขาเข้าใจว่าผลตอบแทนต้องใช้เวลา เหมือนร่างกายที่ต้องพักเพื่อโต เพราะสุดท้ายคนที่ชนะในโลกของเงินไม่ใช่คนที่วิ่งเร็ว แต่คือคนที่คุมอารมณ์ได้ยาวกว่าโดปามีนในสมองตัวเอง ช่วงที่ ยี่สิบ โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่รอได้ สุดท้ายนี่ครับ โลกที่เร็วเกินไปกำลังคัดคนสองแบบออกจากกัน คนที่รอไม่ได้จะวิ่งไปหาทุกสิ่งที่ให้โดปามีนเร็ว แต่คนที่รอได้ จะสร้างระบบที่ให้ผลลัพธ์ยั่งยืน Fast Dopamine ทำให้เรารู้สึกดีตอนนี้ แต่ Slow Dopamine ทำให้เรามีความสุขไปตลอดชีวิต ถ้าเราคุมโดปามีนได้ เราก็คุมเงินได้ เพราะสิ่งที่ทำให้เราจนไม่ใช่รายได้ แต่สมองที่อยากได้เร็วเกินไป